ต่อไปจะขอบรรยายในเรื่องของการรับมรดก ใน การรับมรดกคนต่างด้าวรับมรดกที่ดินในฐานะทายาทโดยธรรมนะคะตามมาตรา เก้าสิบสาม ค่ะ มาตรา เก้าสิบสาม นะคะ คนต่างด้าวสามารถได้มาซึ่งที่ดินโดยรับมรดกในฐานะที่เป็นทายาทโดยธรรมนะคะรัฐมนตรีจะอนุญาตให้ได้มาซึ่งที่ดินนั้น ต้องต้องได้รับอนุญาตจากรัฐมนตรีด้วยนะคะแต่เมื่อรวมกันกับที่ดินที่มีอยู่แล้วนะคะต้องไม่เกินจำนวนที่จะพึงมีพึงได้ตามความนำตามความในมาตรา เก้าสิบเจ็ด นะคะ มีหลักเกณฑ์ มีหลักเกณฑ์และการขอได้มานะคะ แล้วมีกฎหมายและแนวทางปฏิบัตินะคะก็คือมาตรา เก้าสิบสาม ซึ่งกรมกรมที่ดินนะคะได้ส่งคู่มือการขอได้มาซึ่งที่ดินของคนต่างด้าว โดยได้รับมรดกในฐานะที่เป็นทายาทโดยธรรมนะคะตามมาตรา เก้าสิบสาม แห่งประมวลกฎหมายที่ดิน ให้สำหรับสำนักงานที่ดินนะคะเพื่อเป็นคู่มือในการปฏิบัติงานในเรื่องดังกล่าวนะคะ การได้มาตามมาตรา เก้าสิบสาม ค่ะมีหลักเกณฑ์การขอได้มาที่ดินโดยสรุปดังนี้นะคะ ข้อหนึ่งนะคะผู้ขอจะต้องเป็นทายาทโดยธรรมของเจ้ามรดกนะคะคือเป็นทายาทตามตามมาตรา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์อะค่ะซึ่งได้แก่ผู้สืบสันดานพี่น้องร่วมบิดามารดาของเจ้ามรดกพี่น้องร่วมแต่บิดาหรือร่วมแต่มารดาของเจ้ามรดกนะคะลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายและคู่สมรสนะคะ กรณีเจ้ามรดกมันมันมันมักจะมีอยู่อีกกรณีหนึ่งนะคะซึ่งมักจะมี ผู้ขอหรือว่าประชาชนโทรมาสอบถามบ่อยๆนะคะก็คือกรณีที่เจ้ามรดกยกพินัยกรรมให้กับคนต่างด้าวนะคะสามารถ สามารถคนต่างด้าวสามารถรับมรดกได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะในกรณีดังกล่าวค่ะถ้าสมมติ คนต่างด้าวที่ เป็นเป็นทายาทตามพินัยกรรมค่ะเป็นทายาทโดยธรรมด้วยนะคะก็มีสิทธิ์รับมรดกได้ค่ะ แต่ถ้าถ้าพูดถึงตามหลักกฎหมายประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะคะคนต่างด้าวมีสิทธิ์รับรับทรัพย์ตามพินัยกรรมนะคะแต่ไม่มีสิทธิ์ถือที่ดินได้ตาม ตามพินัยกรรมได้นะคะ เราจึงมีวิธีปฏิบัตินะคะโดยการแนะนำให้ผู้ขอไปตั้งผู้จัดการมรดกและจำหน่ายที่ดินในส่วนที่ ที่ที่เป็นมรดกนะคะให้แก่ผู้รับพินัยกรรมต่อไปเนี่ยค่ะ ข้อสองนะคะต้องได้รับอนุญาตจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะปัจจุบันรัฐมนตรี ได้มอบอำนาจในการสั่งอนุญาตให้ได้มาซึ่งที่ดิน ของคนต่างด้าวนะคะ ในในที่ดินที่อยู่ในเขตกรุงเทพมหานครให้กับท่านอธิบดีกรมที่ดินนะคะแต่ในส่วนของที่ดินที่อยู่ในเขตจังหวัดนะคะจังหวัดอื่นๆนอกจากกรุงเทพมหานครนะคะ เป็นเป็นอำนาจของผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ ข้อสามที่ดินที่ขอรับมรดกเมื่อรวมกับที่ดินซึ่งมีอยู่แล้วนะคะจะต้องไม่เกินสิทธิ์ที่จะพึงมีพึงได้ตามมาตราแปดสิบเจ็ดแห่งประมวลกฎหมายที่ดินที่เราได้กล่าวไว้แล้วนะคะ เช่นที่อยู่อาศัยต้องไม่เกินหนึ่งไร่เป็นต้นนะคะ ข้อสี่นะคะคนต่างด้าวที่รับมรดกไม่ต้องจำหน่ายที่ดินยังคงมีสิทธิ์ถือครองที่ดินต่อไปได้ถ้าเนื้อที่ถ้าเนื้อที่นะคะไม่เกินสิทธิ์ที่คนต่างด้าวจะพึงมีพึงได้ตามมาตราแปดสิบเจ็ดนะคะในกรณีที่เกิน ในกรณีที่ไม่เกินสิทธิ์นะคะ คนต่างด้าวย่อมมีสิทธิ์ได้รับอนุญาตให้ถือที่ดินทั้งหมดนะคะแต่ถ้าการรับมรดกนั้นเกินสิทธิ์เมื่อรวมกับที่ดินเดิมเกินสิทธิ์ในทางปฏิบัติก็ให้คนต่างด้าวจดทะเบียนรับมรดกที่ดินไปทั้งหมด แล้วจึงให้จำหน่ายที่ดินในส่วนที่เกินนะคะ ในการรับมรดกตามมาตราเก้าสิบสามนะคะของคนต่างด้าวค่ะ หาก ถือที่ดินเรียบร้อยตามมาตราเก้าสิบสามหากประสงค์จะจำหน่ายที่ดินนะคะก็ต้องขออนุญาตรัฐมนตรีเพื่อที่จะจำหน่ายก่อนเช่นกันนะคะ ในในส่วนของการการ ที่คนต่างด้าวขอได้มาซึ่งที่ดินตามมาตราเก้าสิบสามนะคะ ในฐานะทายาทโดยธรรมอะค่ะ เท่าเท่าที่ เท่าที่เก็บสถิติมานะ ประมาณหกเดือนที่ผ่านมาเนี่ยค่ะเพิ่งเพิ่งเพิ่งเคยเจอที่สำนักงานที่ดินกรุงเทพมหานคร อยู่หนึ่งแห่งนะมีอยู่หนึ่งแห่งนะคะและยื่นขอรับมรดกมาหนึ่งที่ค่ะปัจจุบันอยู่ในระหว่าง การเสนออธิบดีผู้ซึ่งปฏิบัติราชการแทนท่านรัฐมนตรีนะคะเพื่ออนุญาต ซึ่งมีน้อยมากอะค่ะถ้าสมมติว่าเราอยู่ต่างจังหวัดอะค่ะก็ไม่น่าจะ ตั้งแต่ทำงานมาก็ยังไม่เคยทำยังไม่เคยรับคำขอเลยค่ะค่ะต่อไปเราพูดถึงเรื่องการอนุญาตเนาะความจริง การอนุญาตเนี่ย ก็ก็ได้พูดมาหลายหลายหลายรอบละหลายๆครั้งในการบรรยายที่ผ่านมาเนาะว่าปัจจุบันนะท่านรัฐมนตรีก็ได้มอบอำนาจการสั่งการอนุญาต ให้คนต่างด้าวได้มาซึ่งที่ดิน ในฐานะ ที่เป็นทายาทโดยธรรมตามมาตราเก้าสิบสามนะคะ มีมีมี มอบอำนาจไว้ท่านรัฐมนตรีมอบอำนาจไว้อยู่สองกรณี เอออยู่สองแห่งนะคะก็คือกรุงเทพมหานครกับจังหวัดอื่นกรุงเทพก็มอบอำนาจให้ท่านอธิบดีในกรณีที่จังหวัดอื่นก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดแต่ในกรณีที่เห็นว่าไม่สมควรอนุญาตค่ะในกรณีนี้ค่ะท่านรัฐมนตรียังไม่ยังไม่มีการมอบอำนาจนะคะก็ยังต้องเสนอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเพื่อพิจารณาสั่งการก่อนนะคะ ทั้งที่ดินที่อยู่ในเขตกรุงเทพมหานครแล้วก็ในเขตจังหวัดนะคะต่อไปเรามาเข้ามาสู่ ในเรื่องของการตรวจสอบหลักฐานและการสอบสวนบันทึกถ้อยคำผู้ขอนะคะ ในการยื่นขอรับมรดกค่ะ ในการสอบสวนครั้งแรกก็ต้องตรวจสอบเอกสารหลักฐานเหมือนกับที่คนไทยขอรับมรดกนะคะตามมาตรา แปดสิบเอ็ด แห่งประมวลกฎหมายที่ดินค่ะแต่เพียงแต่ว่ามาตรา เก้าสิบสาม ค่ะเราจะมี ตัวหนังสือเวียนอยู่ตัวหนึ่งนะคะมีมีข้อกำหนด ในการที่ว่าคนต่างด้าวจะต้องยื่นคำขอนะคะยื่นคำขอคือตามแบบตอนหนึ่งนะคะ อ่าตามแบบตอนหนึ่งซึ่งซึ่งเรื่องนี้ค่ะกรมได้มีหนังสือเวียนปฏิบัติตามหนังสือมีหนังสือเวียนให้ปฏิบัติตาม หนังสือเวียนกรมที่ดินที่มทศูนย์เจ็ดหนึ่งศูนย์ทับวสองแปดหนึ่งเจ็ดหกนะคะลงวันที่สิบสี่กันยายนสองพันห้าร้อยสี่สิบสามค่ะคนต่างด้าวจะต้องยื่นคำขอตามแบบตอนหนึ่งนอกจากที่ที่ที่เราจะต้องสอบสวนเขาในเรื่องการได้การการเป็นทายาทเป็นอะไรพวกนั้นนะแล้วก็ เอกสารหลักฐานนะก็ก็เตรียมเหมือนกับที่เรายื่นคำขอรับมรดกของคนไทยนี่แหละค่ะแต่ต้องทำแบบแบบตอนหนึ่งคือคำขอการได้มาซึ่งที่ดินของคนต่างญาติ คำคำขออนุญาตให้ได้มาซึ่งที่ดินตามมาตรา เก้าสิบสาม แห่งประมวลกฎหมายที่ดินของคนต่างด้าวแบบตอนหนึ่ง เพิ่มและมีการบันทึก สอบสวนและบันทึกถ้อยคำผู้ขอนะคะตามหนังสือเวียนที่ได้กล่าวไว้แล้วอะค่ะ โดยแบบตอนหนึ่งเนี่ยค่ะให้บันทึกรายละเอียดของผู้ขอ เอ่อมันจะมีแบบฟอร์มให้กรมเขากำหนดไว้แล้วนะคะในแบบฟอร์มนั้นนะคะมันจะมีเป็นการสอบสวนทั่วทั่วไปของของผู้ขอจำนวนที่ดินเนื้อที่ที่ที่จะขอรับมรดกค่ะในตัวเนี้ยมันจะเป็นเรื่องของการดูสิทธิ์ ประเภทของที่ดินที่รับมรดกจะเอาไปใช้ทำในกิจการใดจะมันจะทำให้ทราบว่าที่ดินที่ขอรับมรดกมีเนื้อที่และมีเป็นประเภทกิจการที่สามารถ ขอรับได้ตามกฎหมายตามมาตรา แปดสิบเจ็ด ไหม เหตุผลในการขอรับมรดกจำนวนที่ดินเดิม ที่ผู้ขอมีอยู่แล้วก่อนที่จะส่งคำขออนุญาตได้ก่อนที่จะขออนุญาตได้มาซึ่งที่ดินในครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งอะค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้เกินสิทธิ์เราเราเราจะได้พิจารณาในเรื่องของมาตรา แปดสิบเจ็ด ด้วยนะคะ เมื่อสำนักงานที่ดินที่รับคำขอของคนต่างด้าวที่ยื่นขอขอรับมรดกตรงนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะในแบบตอนหนึ่งอะค่ะเราก็อยากจะให้ดูในในส่วนของคำสั่งพนักงานเจ้าหน้าที่อะค่ะตรงนี้ค่ะมันเป็นส่วนที่จะต้องที่ทางจังหวัดหรือว่าทางสำนักงานที่ดินนะคะจะต้องเสนอเรื่องให้ท่านเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดหรือเจ้าพนักงานที่ดินสาขาซึ่งเป็นผู้มีอำนาจ สั่งโอนมรดกตามมาตรา แปดสิบเอ็ดอะค่ะเป็นผู้ พิจารณาตรวจสอบความถูกต้องและให้ความเห็นมาก่อนด้วยทุกครั้งนะคะที่จะส่งมาให้รัฐมนตรีอนุญาตค่ะ ต่อไปเป็นขั้นตอนการดำเนินการของเจ้าหน้าที่นะคะ อันนี้อันตะกี้นั่นคือหลักเกณฑ์นะคะ อันนี้คือตัวของทดสิบหกบันทึกถ้อยคำนะคะที่ที่เราพูดถึงนะคะ ซึ่งกรมก็ได้จัดสร้างแล้วก็เป็น ทำเป็นตัวอย่างไว้ให้เราเพื่อความสะดวกนะคะในการปฏิบัติงานนะคะ ต่อไปเป็นขั้นตอนในการดำเนินการของเจ้าหน้าที่ค่ะ การดำเนินการของเจ้าหน้าที่นะคะ มันจะมีอยู่สองส่วนค่ะ ในส่วนของที่ดินที่อยู่ในเขตกรุงเทพมหานครกับที่ดิน ที่อยู่ในเขตจังหวัดนะคะ ในส่วนที่ดินของ ขั้นตอนในการดำเนินการนะคะ มันมันก็ไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่ แต่ มันจะมีความแตกต่างกันอยู่ เพียงบางส่วนในเรื่องของการตรวจสอบที่ดินเดิมของคนต่างด้าวเท่านั้นเอง กรณีที่ดินอยู่ในเขตกรุงเทพมหานครนะคะ เมื่อมีการยื่นขอได้มาซึ่งที่ดินของคนต่างด้าว โดยได้รับมรดกในฐานะที่เป็นทายาทโดยธรรมนะคะ ตามมาตราเก้าสิบสามตามแบบตอนหนึ่งนะคะ ให้พนักงานเจ้าหน้าที่ตรวจสอบหลักฐานและสอบสวนบันทึกผู้ขอตามแบบนะคะ ตามหนังสือเวียนตามแบบฟอร์มที่เราให้ไปตะกี้ค่ะ ก็คือหนังสือเวียนที่วสองแปดหนึ่งเจ็ดหกลงวันที่สิบสี่กันยาสี่สามนะคะ หากเห็นว่าอยู่ในหลักเกณฑ์ที่จะดำเนินการให้ได้ให้ส่งเรื่องไปให้กรมที่ดินพิจารณานะคะ ในส่วนของกรุงเทพนะคะ ถ้าเป็นกรุงเทพสาขาก็ส่งผ่านสำนักงาน จังหวัดกรุงเทพกรุงเทพมหานครสอใหญ่อะค่ะ ข้อสองนะคะ เมื่อกรมที่ดินได้รับเรื่องแล้วนะคะ ให้เจ้าหน้าที่พิจารณาเสนออธิบดีกรมที่ดินในฐานะ ปฏิบัติราชการแทนรัฐมนตรีนะคะ ทางทาง เนี่ยค่ะที่ที่ พูดไปไว้ในเบื้องต้นนะคะ ที่ว่า เคยที่ว่าปัจจุบันนะคะมีเรื่องอยู่เรื่องนึงนะคะที่ที่กำลังรับรับและอยู่ในระหว่าง เสนอท่านอธิบดีพิจารณานะคะ แล้วเมื่อเมื่อต่อต่อมานะคะ ข้อสามถ้าสมมุติว่า มีคำสั่งอนุญาตแล้วนะคะ คือแบบในกรุงเทพเนาะถ้าท่านอธิบดีมีมีคำสั่งอนุญาต ซึ่งเป็นการอนุญาตโดยการปฏิบัติราชการแทนท่านรัฐมนตรีนะคะ ก็จะส่งเรื่องคืนให้สำนักงานที่ดินกรุงเทพมหานครค่ะ เมื่อสำนักงานที่ดินกรุงเทพมหานครได้รับเรื่องราวทั้งหมดแล้วก็ทำสื่อแจ้งให้ผู้ขอมาดำเนินการ เมื่อพนักงานเจ้าหน้าที่ได้จดทะเบียน สิทธิและนิติกรรมให้กับคนต่างด้าวเพื่อรับโอนที่ดินแล้วนะคะ ก็ให้ จัดทำทะเบียนที่ดินของคนต่างด้าวตามมาตรา เก้าสิบสาม ตามตามหนังสือเวียนนะคะ จะส่งมาให้จะส่งมาให้กรมที่ดินนะคะเนี่ยค่ะทะเบียนที่ดินของคนต่างด้าวนะคะ ในในในเขตของกรุงเทพมหานครนะคะ วิธีการดำเนินการอ่ะมันมันก็จะมีเพียงเท่านี้ แต่ว่าในกรณีที่อยู่ในเขตจังหวัดอื่น ในเขตของจังหวัดในเขตความรับผิดชอบของผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะ มันจะมีสำนักงานที่ดินอยู่อยู่อยู่สองสำนักงานที่ดิน ที่ที่แยกออกไปก็คือสำนักงานที่ดินจังหวัดกับสาขาแล้วก็ส่วนแยกนะคะ กรณีที่ดินอยู่ในเขตจังหวัดอื่นนะคะ เมื่อได้มีการยื่นคำข้อหนึ่งนะคะ เมื่อมีเมื่อได้มีการยื่นคำขอ ของคนต่างด้าวนะคะ ตามแบบตอนหนึ่งนะคะให้พนักงานเจ้าหน้าที่ตรวจสอบเอกสารหลักฐาน สอบสวนบันทึกผู้ขอตามแบบและหลักเกณฑ์นะคะเหมือนกรณีของสำนักงานที่ดินกรุงเทพค่ะตามหนังสือเวียนที่วสองแปดหนึ่งเจ็ดหกนะคะลงวันที่สี่สิบ ลงวันที่สิบสี่กันยายนสองห้าสี่สามนะคะหากเห็นว่าอยู่ในหลักเกณฑ์ที่จะดำเนินการให้ได้ ก็ให้ดำเนินการดังนี้นะคะข้อหนึ่งกรณีที่เป็นสำนักงานที่ดินจังหวัดนะคะให้สำนักงานที่ดินจังหวัดสอบถามข้อมูลที่ดินเดิมไปยังสำนักมาตรฐานการทะเบียนที่ดินนะคะอ่าดูดูตัวอย่างแบบฟอร์มข้อมูลทะเบียนอ่าสอบนี่คือบัญชีตรวจสอบข้อมูลทะเบียนที่ดินเดิมนะคะมันก็จะเหมือนคล้ายๆกับกรณีของการขอมาซึ่งที่ดินตามมาตราแปดสิบสี่ค่ะอ่าก็ทำหนังสือ อ่าก็ทำทำบัญชีตรวจสอบไปนะคะแล้วก็ส่งทางโทรสารส่งมาที่สำนักมาตรฐานการทะเบียนที่ดินนะคะส่วนกำหนดสิทธิ์ในที่ดินนะคะ สองนะคะกรณีที่ดินอยู่ในเขตสำนักงานที่ดินจังหวัดสาขาหรือส่วนแยกนะคะก็ส่งเรื่องให้สำนักงานที่ดินจังหวัดเป็นผู้สอบถามนะคะ ค่ะข้อข้อสองต่อไปนะคะเมื่อสำนักมาตรฐานการทะเบียนที่ดิน ได้รับ แบบสอบถามมาก็ดำเนินการตรวจสอบข้อมูลที่ดินเดิมและส่งส่งคืนส่งผลการตรวจสอบให้สำนักงานที่ดินจังหวัดนะคะ ต่อมาเมื่อสำนักงานที่ดินจังหวัดได้รับ บัญชีตรวจสอบแล้วนะคะ ให้ตรวจสอบว่าที่ดินที่คนต่างด้าวจะรับโอนในครั้งนี้ เมื่อรวมกับที่ดินที่คนต่างด้าวมีอยู่เดิมแล้วนะคะถ้ามีนะคะเกินจำนวนที่จะพึงมีพึงได้ตามมาตราแปดสิบเจ็ดนะคะ เราลองตรวจสอบดูว่ามันเกินหรือไม่นะคะถ้าเกินต้องแจ้งให้ผู้ขอทราบนะคะถ้าผู้ขอจะขออนุญาตจำหน่ายที่ดินในส่วนที่เกินในคราวเดียวกันก็ให้ดำเนินการพร้อมกันไปเลยนะคะ คำว่าการจำหน่ายในกรณีนี้ก็คือจำหน่ายโดยการขายหรือการให้ก็ได้ค่ะ และหลังจากนั้นก็เสนอเรื่องต่อผู้ว่าราชการจังหวัดในฐานะปฏิบัติราชการแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเพื่อพิจารณาสั่งการนะคะ ในกรณีของคนต่างด้าวขอจำหน่ายที่ดินค่ะรัฐมนตรีได้มอบอำนาจให้ผู้ว่าราชการจังหวัดปฏิบัติราชการแทนเช่นกันนะคะ ค่ะในในส่วนของจังหวัดนะคะเมื่อเมื่อมีคำสั่งอนุญาตให้ดำเนินการให้จังหวัดดำเนินการดังนี้นะคะ หนึ่งนะคะกรณีที่ดินอยู่ในเขตสำนักงานที่ดินจังหวัดก็ให้รายงานผลการสั่งอนุญาตตามบัญชีรายงานส่งผลการสั่งอนุญาตบัญชีรายงานผลการสั่งอนุญาตให้กรมที่ดินทราบนะคะภายในเจ็ดวันนับแต่วันที่สั่งอนุญาตนะคะแล้วแจ้งให้ผู้ขอดำเนินการค่ะในกรณีที่สำนักงานที่ดินในกรณีที่ดินอยู่ในเขตสำนักงานที่ดินสาขานะคะให้สำนักงานที่ดินจังหวัดรายงานผลการสั่งอนุญาตให้กรมที่ดินทราบภายในเจ็ดวันนับแต่วันที่สั่งอนุญาตนะคะแล้วส่งเรื่องคืนให้สำนักงานที่ดินสาขาส่วนแยกเพื่อแจ้งให้ผู้ขอมาดำเนินการต่อไปค่ะ เมื่อพนักงานเจ้าที่ได้จดทะเบียนสิทธินิติกรรมให้คนต่างด้าวรับโอนที่ดินแล้วนะคะ ทั้งจังหวัดและกรมค่ะ ก็ดำเนินการจัดทำทะเบียนที่ดินต่างด้าวตามมาตรา เก้าสิบสาม แห่งประมวลกฎหมายที่ดินนะคะ เพื่อจะได้แก้ไขทะเบียนบัญชีทะเบียนที่ดิน ให้กับทางส่วนกลางถูกต้องตรงกันนะคะ ค่าธรรมเนียมค่ะ ในส่วนของค่าธรรมเนียมกฎกระทรวงฉบับที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ ได้กำหนดไว้ดังนี้นะคะ ค่าธรรมเนียมการขอได้มาซึ่งที่ดินของคนต่างด้าวนะคะ รายละ ห้าร้อย บาทค่ะ ค่าอนุญาตไร่ละ หนึ่งร้อย บาท เศษของเศษของบาทให้ เศษของไร่ให้ตัดเป็นหนึ่งบาทนะคะเออให้ให้ตัดเป็นหนึ่งไร่นะคะ ค่าจดทะเบียนโอนมรดกนะคะ เฉพาะในระหว่างบุพการีและผู้ผู้สืบสันดานหรือระหว่างผู้สมรสนะคะ เรียกค่าธรรมเนียม ราคาตามราคาประเมินทุนทรัพย์นะคะร้อยละ ศูนย์จุดห้า นะคะ ซึ่งเป็นมีมีเพียงแค่กรณีเดียวนะคะ มันไม่สามารถที่จะรับตามพินัยกรรมได้ที่ว่าเป็นบุคคลอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นค่าธรรมเนียมก็จะจะร้อยละ ศูนย์จุดห้า นะคะ ในในส่วนของการจัดทำทะเบียนที่ดิน ของคนต่างด้าวตามมาตรา เก้าสิบสาม แห่งประมวลกฎหมายที่ดินนะคะกำหนดให้สำนักงานที่ดิน ซึ่งที่ดินตั้งอยู่นะคะ คือสำนักงานที่ดินที่ที่ดินตั้งอยู่หนึ่งแห่ง สำนักงานที่ดินจังหวัดนะคะหนึ่งแห่ง และก็กรมที่ดินหนึ่งแห่งนะคะ จัดทำทะเบียนที่ดินของ คนต่างด้าวตามมาตรา เก้าสิบสาม นะคะ โดยใช้สมุดเบอร์เบอร์สองนะคะ ปัจจุบันยังไม่มีการยกเลิก ระเบียบพวกนี้นะคะ จัดทำบัญชีทะเบียนที่ดินของคนต่างด้าวตามมาตรา เก้าสิบสาม แห่งประมวลกฎหมายที่ดินนะคะ ทั้งนี้นะคะ ให้สำนักงานที่ดินจังหวัดค่ะ จัดทำรวมทั้งจังหวัดอีกหนึ่งแห่งนะคะ โดยให้แบ่งสมุด แบ่งหน้าสมุดเบอร์สองนะคะ ตามตัวอักษรกถึงฮแล้วแล้วแยกลงบัญชีทะเบียนที่ดินคนต่างด้าวตามตัวอักษรตัวหน้าของชื่อ ซึ่งเป็นตัวที่ออกเสียง เช่น นายจรใช้อักษรจอจานนะคะ นายเหลียงใช้อักษรลอลิงนะคะ โดยนำข้อมูลที่ดินที่มีอยู่เดิมของคนต่างด้าวที่ได้จากการตรวจสอบข้อมูลจากสำนักมาตรฐานการทะเบียนที่ดินกรมที่ดินลงในบัญชีทะเบียนที่ดินดังกล่าวตามลำดับ เหมือนกับการลงบัญชีอายัดลง บัญชีทะเบียนที่สาธารณะ ต่างๆนะคะมันจะคล้ายๆกันเลยค่ะ มันก็จะมีแบบของมันอยู่นะคะ ในส่วนของการ ได้มาซึ่งที่ดินของคนต่างด้าวตามมาตรา เก้าสิบสาม แห่งประมวลกฎหมายที่ดินนะคะ มันไม่ค่อยมี แนว มันไม่ค่อยมีเคสหรือว่าแนวทางในการพิจารณาที่หลากหลายเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าแทบจะไม่ค่อยมี การขอได้มาที่ดินตามมาตรา เก้าสิบสาม เลยค่ะ ทางกรมที่ดินก็พยายามที่จะรวบรวมแนวทางพิจารณาไว้นะคะ เพื่อเป็นกรณีศึกษานะคะ อย่างเช่น กรณีคนต่างด้าวเป็นผู้ขอรับมรดกในฐานะ ผู้รับพินัย กรรมค่ะ อย่างที่ได้กล่าวไว้ ไม่อยู่ในหลักเกณฑ์ที่จะเสนอขออนุญาตให้รับมรดกตามมาตรา เก้าสิบสาม ได้นะคะ เนื่องจากผู้ขอมิใช่ทายาทโดยธรรมนะคะ เป็นการฝ่าฝืนมาตรา แปดสิบหก แห่งประมวลกฎหมายที่ดิน มาตรา แปดสิบหก กำหนดหลักเกณฑ์ให้คนต่างด้าวจะได้มาซึ่งที่ดินก็โดยอาศัยบทสนธิสัญญา ซึ่งบัญญัติให้มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ได้นะคะ แต่เนื่องจากประเทศไทยเราได้บอกเลิกสนธิสัญญากับประเทศต่างๆแล้วมีผลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ค่ะ ทางปฏิบัติในกรณีเช่นนี้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะก็ กรณีนี้ค่ะน่าจะเป็นกรณีที่ทางสำนักงานที่ดินของของเราอะค่ะต้องเจอกันบ่อยๆ น่าจะน่าจะบ่อยที่สุดแล้วค่ะ ต้องให้ผู้จัดการมรดกค่ะแนะนำให้เขาตั้งผู้จัดการมรดกค่ะ แล้วก็จัดการจำหน่ายที่ดินโดยการขาย และนำเงินที่ที่ได้จากการขายนะคะ มามอบให้กับคนต่างด้าวต่อไปนะคะ มี มีอีกอีก อีกเคสหนึ่งนะคะเอ่อ มีมีอีกกรณีหนึ่งนะคะในในเรื่องของมาตรา แปดสิบเจ็ดนะคะที่มันจะมีอนุที่พูดถึงเรื่องคำว่าครอบครัวค่ะ อย่างเช่นเอ่อมีมีปรากฏในอนุหนึ่งนะคะที่อยู่อาศัยครอบครัวละไม่เกินหนึ่งไร่อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ อนุสี่ที่ใช้เพื่อเกษตรครอบครัวละไม่เกินสิบไร่นะคะ ความหมายของคำว่าครอบครัวนะคะ ตามมาตรา แปดสิบเจ็ด แห่งประมวลกฎหมายที่ดินนะคะเราเราได้กำหนดไว้ว่าเนื่อง เอ่อ เนื่องจากการขออนุญาตให้ได้มาซึ่งที่ดินเพื่อใช้เป็นที่อยู่อาศัยหรือเกษตรนะคะ กำหนดให้พิจารณาเป็นรายครอบครัว จึงต้องสอบสวนว่าคนในครอบครัวของผู้ของคนต่างด้าวผู้ขอรับมรดกมีกี่คนมีกี่ใครมีใครบ้างใครที่มีที่ดินในประเภทที่ขออนุญาตอยู่แล้วเท่าไหร่ หรือไม่ซึ่งกรมที่ดินได้วางแนวทางปฏิบัติว่าครอบครัว ให้หมายความถึงคู่สมรสนะคะ และบุตรที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะนะคะ หรือหากบรรลุนิติภาวะแล้วยังอยู่ร่วมกับครอบครัวเดียวกันในในครัวเรือนเดียวกันนะคะทั้งนี้ไม่รวมบุตรที่สมรสแล้วนะคะแต่แต่อยู่ถึงสมรสแล้วอยู่ในครัวเรือนเดียวกัน ก็ก็ก็ไม่ถือว่าเป็นคนในครอบครัวนะคะก็ไม่ถือว่าเป็นคนตามความหมายในครอบครัวของมาตรา แปดสิบเจ็ด นะคะ โดยให้ตรวจสอบจากเอกสารหลักฐานตามทะเบียนบ้านที่ปรากฏนะคะ ในปัจจุบันนะคะปัญหาในเรื่องของ ใน ในเรื่องของการถือครองที่ดินของคนต่างด้าวอะค่ะ มันก็จะมีมีมีปัญหา ในเรื่องที่ มีการ ให้บุคคลอื่นถือครองที่ดินของคนต่างด้าว และก็ถือได้ว่าเป็นปัญหาที่เริ่มเริ่มมีความรุนแรง และขยายวงกว้างไปสู่ ไปสู่ ผลกระทบทางด้านสังคมมากมายนะคะ จึงอยากจะ ทำอยากจะให้พวกเราอะค่ะช่วยกันศึกษา ระเบียบกฎหมายในส่วนของ การได้มาซึ่งที่ดินของคนต่างด้าวนะคะเพื่อที่จะได้ ทำการจดทะเบียนสิทธินิติกรรมให้กับ คนต่างด้าวหรือว่าป้องกันการถือครองที่ดินของคนแทนคนต่างด้าวในเรื่องของนอมินีต่างๆนะคะซึ่งหัวข้อที่มาบรรยายวันนี้ค่ะมันเป็นหัวข้อที่เป็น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 เพียงแค่ส่วนหนึ่ง และเป็นการปูทางในการที่จะมีซึ่งซึ่งทางเราอะค่ะส่วนกำหนดสิทธิ์ในที่ดินนะคะมีหัวข้อที่จะมาบรรยายในเรื่องของการได้มาที่ดินของคนต่างด้าวพวกนี้ค่ะอีกทั้งหมดสี่สัปดาห์นะคะวันนี้ก็จะขอบรรยายเพียงตามมาตราเก้าสิบสามไปก่อนแล้วก็ต่อไปก็จะขอเชิญน้อง เจ้าหน้าที่อีกท่านหนึ่งนะคะท่าน ว่าที่ร้อยตรีเทอดพงษ์ทองมีค่ะมาบรรยายให้ความรู้ในเรื่องของการได้มาซึ่งที่ดินอีกมาตราหนึ่งของเราที่ค่อนข้างท็อปฮิตนะคะเพราะว่า ทุกๆวันนี้มีมีแต่คนโทรมาถามค่ะในในในเรื่องของการซื้อที่ดินนะคะการซื้อที่ดิน แต่มันจำกัดเพียงแค่เพื่ออยู่อาศัยเนาะตามมาตราเก้าสิบหกทวิแห่งประมวลกฎหมายที่ดินค่ะในส่วนของพี่วันนี้ก็ ขอขอจบการบรรยายในส่วนของพี่นะคะตามมาตราเก้าสิบสามไว้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะขอส่งมอบ การบรรยายให้กับน้องคุณเทิดพงษ์ ทองมีนะคะขอบคุณค่ะ